สวัสดีครับวันนี้มาพักที่โรงแรม เลอเมอริเดียนจังหวัดเชียงใหม่ครับนี่เป็นชั้น 4 ของโรงแรมมีสระว่ายน้ำ ให้ชม ให้อาบเลยครับ นี่คือบริเวณชั้น 4 ของโรงแรมเลอเมอริเดียนครับมีสระว่ายน้ำ สำหรับ ลูกค้าที่มาใช้บริการของโรงแรมด้วยครับ สระ บรรยากาศดีมากครับชั้น 4 ของ โรงแรมเลอเมอริเดียน ครับนี่บริเวณ ชั้น 4 ผมพักอยู่ชั้น 8 ครับ ที่ลงไปชั้น 4 ที่เห็นนั่นคือโรงแรม เซ็นทาราครับ นี่คือบรรยากาศของชั้น 4 บรรยากาศรอบทิศ ฮะ สามารถมองเห็นพระธาตุ ดอยสุเทพครับใจกลางเมือง โรงแรมอยู่ใจกลางเมืองครับ มีน้ำตกด้วยครับ มาดู ว่ามี อะไรบ้างในชั้น 4 มีฟิตเนส ที่เห็นก็มีฟิตเนส นี่คือชั้น 4 มีน้ำพุสวยๆงามๆ สระว่ายน้ำครับชั้น 4 ไว้บริการลูกค้า ทิวทัศน์สวยงามครับ บริเวณชั้น 4 ของโรงแรม เลอเมอริเดียนจังหวัดเชียงใหม่ สระว่ายน้ำก็อยู่ชั้น 4 ครับ มาเชียงใหม่ก็อย่าลืมนะครับแวะได้ที่โรงแรมเลอเมอริเดียน อยู่ใจกลางเมืองครับใจกลางเมืองเชียงใหม่ ผมจะอยู่ถึงวันที่ 18 สระน้ำ บรรยากาศดีมากครับ สามารถ ชมวิว ไปเห็นที่เห็นไกลๆนั้นก็คือ ดอยสุเทพ ครับ ชม โรงแรมเลอเมอริเดียนเชียงใหม่ครับ